สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องสาวร้อยเอ็ดมักเฮ็ดเกษตรนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมแปลงข้าวสามสีนะคะ หลังจากบรรยากาศที่ฝนตกหนักมากๆนะคะ เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา เดี๋ยวเราไปชมแปลงข้าวสามสีกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแปลงข้าวสามสีของเรานะคะ แปลงแรกนะคะ เป็นแปลงข้าวเหนียวดำต้นสีม่วงนะคะกำลังแตกกอสวยงามนะคะ วันนี้ฝนตกหนักมากนี่นะคะ น้ำล้นออกมาเลย อันนี้เราปลูกวันที่หกเดือนแปดนะคะ ปีหกห้านี่ค่ะกำลังแตกกอสวยงาม ไปชมแปลงที่สองนะคะ พิงค์เลดี้ค่ะ ข้าวสีชมพูนะคะ ค่ะ มีความแบบว่า สวยงาม สีชมพูนะคะ ในแปลง ปลูกแบบเป็นแถวตรงสวยงามเลยนะคะ ในแปลงก็จะมีแหนแดง แหนเป็ด แล้วก็จอกกุหลาบนะคะ สวยงามค่ะตัวนี้ เป็นพันธุ์ใหม่ของทางฟาร์มนะคะ ต้นจะไม่สูงมากค่ะพันธุ์นี้ แล้วก็แปลงที่สามนะคะ เจ้าชายอสิตะค่ะ วันนี้เจ้าชายแตกกอเยอะมากเลยนะคะ ข้าวเหนียวดำอสิตะค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆดูสังเกตว่าแถวข้าวนี้จะชิดกันไปเลยนะคะ เป็นข้าวที่มีการแตกกอได้เยอะมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เราปักดำวันที่ยี่สิบสี่เดือนเจ็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ข้าวพันธุ์ข้าวเหนียวดำอสิตะนี่เป็นข้าวเหนียวดำที่อร่อยมากๆเลยนะคะ เราจะได้เก็บเกี่ยวอีกทีก็ประมาณวันที่หนึ่งธันวาคมค่ะ นี่ก็เป็นแปลงข้าวทั้งสามสีของเรานะคะ ปลูกในบ่อพลาสติกทั้งสามสายพันธุ์เลยนะคะ ส่วนวิธีการทำบ่อเราก็ลงในคลิปให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะคะ เป็นวิธีการทำบ่อที่เหมือนกับทำบ่อที่เราเลี้ยงแหนแดงนะคะ นี่ค่ะค่ะเพื่อนๆก็ได้รับชมแปลงข้าวสามสีของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามเรานะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ